ลายให้บ้านคุณครับ ยังอยู่ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้นางหงซีทูเวดดิ้งครับ จะพบกับทัดจันโวเตอร์จากกัมพูชาครับ
เจ็ดปีจากกัมพูชาโอ้ยไม่ใช่งานง่ายจะได้ครับ
โอ้โห
นางโหยเล็งหาทิศหาทางอยู่ครับ แม่ถ้าน้องไม่กลัวนี่เดี๋ยวก็ยุกยังเป็นปลายปลายเท้าแม่มีลักต่อยด้วยครับ ไม่มีไม่มีหน้าเสือเอาหน้าแข้งบิดเทลงไป สาววัยสิบเจ็ดปีจากกัมพูชาโอ้ยเจอเข้าไปศอกครับสาวจากกัมพูชาเอาลุยกันต่อครับ
ดู
ขยับแล้วครับ
โอ้โหเข่ายาวแข้งยาวอยู่แล้วครับนางหงนี่บวกหมัดครับไปลุ้น แล้วดูวงใน บิดไปบิดมาครับอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ เรียวแรง
โอ้โหนี่ครับต้องยกการสุเพอหลับกลางอากาศครับ อ่าครับ
เดินจิ้มลำตัวแล้วครับนางหงจิ้มคืนเลยครับทัด
โอ้ โหจุกจิกนะครับอือดูครับ
ครับทัดจันวัวเตยครับ นี่ไม่ใช่ทัดเท้าไฟนะครับแต่ว่าเป็นทัดแข้งในการบ้านหนักแล้วครับโอ้บวกหมัดก็ถึงก่อนครับทัด
อื ม งานของนางหงหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วครับ เริ่มจะมีความกังวลแล้วครับนี่ครับ โอ้ยทิ่มขวาเข้าไปครับมา ต่อยแล้วก็
ยิ่งมั่นใจเลยครับดูครับหมัดขวาแข้งขวาออกมาตลอดครับแถมวงในดู
การสร้างสรรค์ครับ นี่เป็นมวยรอบ Global House โอ้โหยังไม่ถึงตัวเลยครับนางหงนี่ครับตบซ้ายออกขวางชักเหนื่อยครับคุณอ้าวทิ่มขวา ทีเดียวเอาไม่อยู่อ่ะโดน
ที่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับนางหงเข้าไปโอ้โหเจอหมัดข้วาครับเต็มๆ
โอ ย อันจะแสบได้อ่ะลุ้นกันต่อครับ ต้องลุยแล้วครับทางด้านของนางหง
เข้าไปก็ต้องป้องกันตัวให้ดีนะครับมานะครับแข้งขวาโอ้โหดูครับกวาดไปกวาดมา
ขวาครับนี่ครับ พยายามจะบวกเหมือนกันครับนางหงกัดฟันแล้วโอ้โหแต่ว่านี่มันถึงก่อนครับ แม่ จังหวะบวกของทัศน์จันวเตยนั้น
ใช่เลยครับเจอศอกของนางหงครับถูไป้ไถมาครับ
อ้าว โอ ยตรงไหนครับบริเวณโหนกแก้มนะครับ แม่อ้าวครับ โอ้โหยุ่งเลยครับตอนนี้สาวสิบเจ็ดจากกัมพูชา
หมัดขวายังไม่ถึงครับนางหง
แม่ไม่มีเลือดไม่ใช่ช่องแปดครับต้องมีเลือดครับ ไม่ว่าชายหรือหญิงต้องมีครับ
จิ้มลำตัวโอ้โหมาแล้ว
โอ้ยต่อยท้องครับอยู่ไม่อยู่ครับ แตกช็อตไหนครับเดี๋ยวไปดูครับ โอ้โหแลกกันอยู่ดีๆนะครับนางหงมาโดนหน้าสั่นนะครับ เฉียวลูกนี้แหละครับโอ้ยบางๆครับ นี่ครับ เชื่อเข้าไปครับ นั่นแหละครับโอ้โห
หนังปลิ้นออกมาเลยครับโอ้โห
แม่โดนเต็มๆในแค่บวมแค่โนครับ โดนเฉียวเฉียวนี่แม่ยังกับใบมีดโกนครับ โอ้โหเลือดยิ้มออกมาเลยครับ
ยินดีด้วยครับนักชกจากแคนโบเดียทัดจันว
<laughs>